ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ น้องทรายเดี๋ยวพี่หนูขออนุญาตแชร์สไลด์นานๆแชร์ทีก็จะตื่นเต้นกับสไลด์นะคะ ผิดพลาดประการใดแนะนำไปด้วย ตอนนี้ พี่หนูเปิด PowerPoint แล้วนะ พี่หนูก็ขึ้นสกรีน พี่หนูไม่เห็นหน้า share screen น้องทรายเห็นพี่หนูไหมคะ
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วไหมคะ ใหญ่ไหมคะ
ยังค่ะ เดี๋ยวกด
เห็นยังคะ
ใหญ่นิดหนึ่งโอเคค่ะ
ใหญ่แล้วยังเอ่ย
นี่เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่หนูกดตรงข้างล่าง
ตรงถ้วยพี่หนูใส่ถ้วยแล้ว สไลด์โชว์เห็นไหมมันใหญ่ยัง
มันอ๋อโอเคค่ะ
โอเคเนาะค่ะ
ใหญ่แล้วค่ะ
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พี่หนูมีเวลากี่นาทีน้องทรายถึงกี่โมง ยกมือบอกพี่หนูด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกพี่หนูฟังน้องเนทแล้วพี่หนูก็ไม่อยากให้น้องเนทเลิกอยากจะให้น้องเนทต่อเวลา แล้วก็ด้วยความที่เทคนิคกระแสของ Hive ตอนนี้ใช้เองประทับใจเองเดี๋ยวจะเก็บผลลัพธ์มาฝากเพื่อนๆเช่นกันนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้มีหมวดเฉพาะของ Beauty อย่างเดียวค่ะ เป้าหมายชีวิตความฝันของเราในการสร้างธุรกิจกับ Legacy ค่ะ เครื่องมือดีๆที่มีให้เรานะคะ วันนี้พี่หนูขออนุญาตมาแชร์แบ่งปันในเทคนิคที่พี่หนูอะค่ะได้เรียนได้รู้และก็ได้เอามาลงมือทำถ้าหากสมมุติว่าเทคนิคของพี่หนูนะคะ ยังไม่มากพอเท่ากับเทคนิคที่โค้ชของเพื่อนๆนะคะ ดูแลให้เพื่อนๆนะคะ ปรึกษากับโค้ชกับ upline อีกทีค่ะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อพี่หนูเพ็ชรรัตน์ กันสิทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ ก็ อย่างที่บอกว่าความฝันค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เพ้อฝันนะคะ แต่คือเป้าหมายที่เราอะค่ะ จะต้องทำให้ได้นะคะ เราไปกันต่อเลย ก็พี่หนูนะคะ มาเป็นวันนี้ได้ เนื่องจากเรามีแบบอย่างค่ะ แบบอย่างไม่ว่าจะเป็น คุณติ๊กคุณน้อยนะคะ คุณติ๊กคุณรินค่ะ แล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะ ก็คือคุณนุกคุณนุ้ยนะคะ แล้วก็ upline สูงสุดของเรานะคะ น้องวิวิทค่ะ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ให้ทุกอย่างค่ะ กับการนำทางให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนค่ะ รวมทั้งโค้ชทุกท่านนะคะ upline ทุกท่านใน Together ของเราเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็จะมีโค้ชน้องออฟนะคะ โค้ชพัฒนะคะหล่อตลอดเหมือนไปทะเลอยู่ตลอดเวลานะคะ พี่หนูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเอามาดีกว่านะ ภาพนี้เขาดูหน้าเด็กมากๆเลยนะคะ แล้วก็โค้ชไก่โค้ชจ๋าค่ะ ก็ยังมีพ่อกบค่ะ แล้วก็แม่แอดนะคะ ที่เป็นคู่น่ารัก แล้วก็เป็นแบบอย่างของ The Connected ของเราค่ะ ก็มีน้องเบิ้มค่ะ แล้วก็ผู้ปลดโอกาสของพี่หนูนะคะ น้องแทมมี่ค่ะ สองท่านนี้อยู่เคียงข้างพี่หนูตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะยาก ไม่ว่าจะง่าย หรือว่าในยามที่ต้องฝ่าฟันกับเป้าหมายบางอย่างค่ะ จะมีโค้ชเนตตี้สาวสวยนะคะเมื่อสักครู่ที่ปล่อยพลังปล่อยแรงบันดาลใจแล้วก็วิธีการให้เราเห็นนะคะพร้อมทั้งให้เรามีคลิปไปใช้ไปแชร์ด้วยในการสร้างรายได้เข้าบ้านอย่างที่บอกค่ะเพื่อนๆเห็นคลิปนี้วันนี้เนื้อหาของเราก็คือแชร์เทคนิคนะคะในการ fast trip Rayavadee กระบี่ความงามตอนนี้โควิดอะค่ะมันทำให้พวกเราอะค่ะติดอยู่ในภาวะติดแงกเลยเนาะไปไหนก็ไปไม่ได้ลำบากกายลำบากใจแล้วก็เราอะค่ะเริ่มรู้สึกว่าทำอย่างไรดีนะเราก็มีโอกาสไปเราก็อยากไปแต่ทริปนี้ค่ะที่ Legacy ประกาศออกมาให้ในวันนั้นเองพี่หนูอะหุ่นยังไม่ได้แบบนี้นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าสำเร็จในจินตนาการพี่หนูก็พยายามรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากไป มีโอกาสนั่งเรือยอชท่องโลกแบบนี้ค่ะก็ทริปใหญ่นะคะของ Legacy พี่หนูยังไม่เคยไปนั่งเรือแต่ขอเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ Legacy พาไปทุกทริปก็จะเป็นทริปที่หรูหราทำให้เรารู้สึกว่าสะดวกสบายแล้วก็ประทับใจอันนี้ก็เป็นมโนแล้วก็จินตนาการว่าตัวเองน่ะคงได้ไปแบบนี้ถัดมาค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยธรรมชาติแล้วก็มันไม่ได้ไปกันได้ง่ายๆเนาะ แต่ละทริปแต่ละครั้งแล้วก็ทริปที่ Legacy คัดสรรมา RA จัดมาเนี่ยค่ะล้วนแต่พิเศษเสมอไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในเรื่องของการรับประทานอาหารบรรยากาศในการพักผ่อนแบบที่เรียกว่า ได้พักโล่งจริงๆแล้วก็เหมือนชาร์จแบตเตอรี่ให้กับเราเลยพี่หนูก็อยากมีภาพสวยๆที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไปทำ branding ได้อีกนะคะนอกจากทริปท่องเที่ยวแล้วนะคะเหนืออื่นนั้นเนี่ยค่ะคนที่มาเห็นเราแล้วเราโพสต์ออกไปเราโชว์ออกไปเราอะค่ะก็จะเกิดเป็น เขาเรียกว่าการตลาดดึงดูดอีกรอบหนึ่ง พอเป็นแบบนี้ธรรมชาติก็ใฝ่ฝันเนาะอยากจะทิ้งตัวลงแล้วก็อยู่นิ่งๆในสภาวะนิ่งๆแล้วก็ไม่มีความเครียดไม่มีความกดดันอยากไปเยี่ยมเขาอะค่ะในนี้ค่ะมีความรู้สึกว่าเส้นทางเดินในนี้เนาะก็อยากไปทักทายนะคะก็ สีเขียวสวยสดงดงามน้ำทะเลก็จะเป็นในเรื่องของเขาบอกว่าธรรมชาติอะค่ะมันจะช่วยบำบัดเรานะคะไม่ว่าจะเป็นบำบัดทั้งกายให้เราสุขสบายบำบัดใจให้เราโปร่งโล่งพอมาถึงตรงนี้แล้วอะค่ะสวยไหมคะที่พี่หนู แชร์ให้เห็นภาพของ Rayavadee ที่บริษัทเราอะค่ะเตรียมไว้ให้ Legacy เตรียมให้พร้อม RA Trip เตรียมไว้ให้พร้อมเพื่อนๆคนไหนอยากไปบ้างในตอนนี้เพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าที่นี่น่าไป ที่นี่สวยแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากไปอยู่ที่นี่บ้างคะ888นะคะให้กับทริปของ Rayavadee นะคะยกมือกดหัวใจกดไลค์รัวๆว่ามุ่งมั่นค่ะเดี๋ยวพี่หนูให้เทคนิคนะคะในการที่จะไปกันนะ สวยเนาะ ถ้าได้ไปอย่างนี้สักครั้งหนึ่งชีวิตเกิดมาเราก็รู้สึกว่า เราใช้คุ้มยิ่งถ้าใครเด็กกว่าพี่หนูก็ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตมีโอกาสมากมายนะคะแต่ ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ทริปออกมาแล้วอะค่ะ ไม่รู้หรอกว่าจะไปได้หรือไม่ได้แต่เขาก็บอกว่าให้เราอะค่ะสำเร็จในจินตนาการก่อนเสมออย่างที่คุณนุกเคยบอกเราค่ะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่สิ่งที่เราต้องคิดนะคะคือเราอะค่ะสำเร็จในจินตนาการก่อน upline พี่หนูนะคะย้ำพี่หนูเสมอคือพี่หนูเห็นทริปฉันอยากไป แต่ป้าจะทำได้ไหมป้าแก่แล้วตอนนี้ป้าก็แบบว่าหุ่นป้าก็ยังไม่เป๊ะไม่ปัง upline ก็จะบอกกับเราว่าสำเร็จในจินตนาการก่อนค่ะพี่หนู ถัดจากนั้นมาค่ะพี่หนูก็หาวิธีการค่ะพี่หนูเป็นคนชอบหาเหตุ หาเหตุคือไม่ได้หาเรื่องนะพี่น้องเป็นการหาเหตุว่าเหตุผลอะไรทำไมพี่หนูถึงอยากผ่านทริป พี่หนูผ่านทริปเนี้ยค่ะก็ ถ้าให้แชร์กับเพื่อนๆในเทคนิคตรงนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ตรงกับที่เพื่อนๆมีประสบการณ์หรือว่า upline แนะนำแต่พี่หนูแค่ตามหาความฝันของตัวเองในวัยเด็กอะค่ะที่มันหายไป ตลอดเวลาที่เป็นเด็กๆมาเนี่ยค่ะชีวิตอะมันก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้ทุกข์ยากแต่ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่เรียนหนังสือเห็นพ่อแม่ทำงานเห็นแม่ทำงานหนักเห็นแม่ตื่นตั้งแต่ตี 3เห็นแม่นอนประมาณเที่ยงคืนแล้วก็ชีวิตแม่ไม่เคยมีวันพักชีวิตแม่ไม่เคยมีวันหยุดมันก็เลยทำให้เราอะค่ะไม่มีวันเที่ยวไปด้วยเช่นกัน365วันของแม่พี่ทำงานตลอดมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะการได้ไปเที่ยวอะค่ะเห็นจากภาพในทีวีเห็นจากที่เพื่อนๆเล่ากันว่าปิดเทอมไปเที่ยวมันเป็นแบบไหนเราไม่ได้โหยหาค่ะแต่เนี่ยค่ะคือเรากำลังกำฝันของตัวเราเองไว้แล้วก็โอกาสที่พี่หนูได้รู้จักกับ Legacy ในวัยที่เป็นเช่นนี้ค่ะทำให้พี่หนูอะค่ะสามารถที่จะรู้ว่าความฝันที่เราอยากได้เราตามหาได้ด้วยตัวของเราเอง ถัดจากนั้นมาค่ะเหตุที่สองที่พี่หนูทำไมถึงต้องผ่านทริปพี่หนูเลือกที่จะทำเพื่อครอบครัวเพราะทริป Rayavadee มูลค่าเท่าไหร่คะเพื่อนๆ มูลค่าถึง 50,000 บาทค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไปคุณวันประกาศชัดค่ะถ้าสถานการณ์ไม่เหมาะยังไปไม่ได้ยังไม่ปลอดภัย Legacy นะคะให้เลยค่ะ 50,000 บาทกับเราถามว่ามันย้อนกลับมาเป็นอะไรกับครอบครัวของพี่หนูพี่หนูมีครอบครัวเล็กๆและปีนี้ค่ะลูกสาวคนโตของพี่กำลังจะก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยแม่บอกกับลูกเสมอว่าให้ลูกเรียนแล้วลูกก็มีความเกรงใจพี่ลูกพี่อยากเรียนสถาปัตย์คณะสถาปัตย์ในคณะที่เป็นอินเตอร์เขารู้ว่าค่าใช้จ่ายสูงมากแต่พี่บอกเขาว่าพี่ก็นึกภูมิใจในตัวเองเล็กๆอะค่ะว่าถ้าหากสมมติทริปนี้พี่พิชิตได้แล้วไม่ได้ไปทริปพี่ก็มี 50,000นะคะไว้ให้เป็นใบเบิกทางของลูกในการเลือกการศึกษาต่ออันนี้มันทำให้หัวใจแม่พองฟูเนาะ3ค่ะอาจเป็นเหมือนกับเพื่อนๆอีกหลายๆท่านค่ะที่เข้ามาในธุรกิจ Legacy เข้ามาในการทำตลาดของ Reborn การพิชิตทริปมันคือการเติบโตทางเส้นทางรวมไปถึงเพื่อนๆที่กำลังทำงานประจำอยู่ตอนนี้ไตรมาสสุดท้ายอีก3เดือน เราทุกคนถ้าหากยังทำงานประจำอยู่ก็จะคงอยู่ในช่วงของว่าเอ๊ะเรากำลังทำผลงานของตัวเราเองเพื่อให้เขาประเมิน performance ของเราตอนปลายปี เขาจะดู competency เราอีกครั้งหนึ่ง ปีและให้เขาตัดสินตัดเกรดแล้วว่า A B C D โหมันสะเทือนใจไหมคะบางคนอาจขึ้นหลักร้อยบางคนอาจขึ้นหลักพันแต่มันไม่คงไม่มีใครที่ขึ้นได้ 50,000 อย่างที่ Legacy ให้กับเราไม่ต้องแข่งกับใครค่ะพี่หนูถือว่าโบนัสนี้เป็นโบนัสชีวิตที่ไม่มีเจ้านาย4ค่ะพี่หนูให้เหตุผลของตัวเองว่า1เราเป็น upline เราควรเป็นแบบอย่างของทีมเราควรทำให้ได้เดินตามให้ได้เหมือนที่ upline ของเรานะคะแทมมี่ผู้เป็นแบบอย่างของพี่หนูโค้ชเบิ้มผู้เป็นแบบอย่างของพี่หนูเช่นกันค่ะแล้วก็ upline ใน The Connected ทุกท่าน พลังทีมจะพาให้เราเติบโต หลายครั้งที่เขาบอกกันมาเสมอว่าเที่ยวเพื่อโตค่ะผ่านทริปเพื่อโตและก็เป็นเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆพี่หนูค่อยพิชิตมาเรื่อยๆแล้วก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนขึ้นสู่ตำแหน่งของ Ruby Director ของ The Connected ในวันนี้ค่ะ ไปต่อนะคะอ้าว จะทำยังไงอยากไปเนาะคิดเห็นตัวเองว่าสำเร็จในจินตนาการหาเหตุเรียบร้อยแล้วจะทำอย่างไรค่ะที่เราจะไปได้ พี่หนูก็แค่ ไม่คิดเยอะเลยรู้ว่าตั้งเป้าหมายค่ะ4เดือนที่เรามีเวลาเราเก็บ40คะแนน พี่หนูก็เป็นประเภทที่ชอบแบบ ชอบให้มันไม่โหดอ่ะไม่เก็บโหดเพราะพี่หนูอย่างที่บอกค่ะไม่ได้เป็นคนที่หุ่นแบบโอ๊บโชว์ได้ทุกคนวิ่งเข้าหาเราก็เลยเก็บคะแนนโบนัสพิเศษที่ RA ให้แต่ถึงตอนนี้ผ่านมาแล้วไม่มีคะแนนพิเศษก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ยังมีเป้าหมายได้ชัดเจนแล้วก็ข้อถัดไปค่ะเรานะคะ list รายชื่อออกมาค่ะพี่หนูเรียงออกมาหมดเลยถ้าเราไม่ list รายชื่อออกมาเราจะไม่รู้ว่าใครจะมีโอกาสได้สุขภาพดีเพราะเราดูแล ใครจะมีโอกาสหุ่น ดูแลแล้วเราก็ไม่รู้จะไปทักหาใครถูกไหมคะแต่เรามีเป้าหมายชัดว่า40คะแนนเราจะไปให้ถึงแต้มต่อ เลือกค่ะเข้าไปคุยกับคนเก่าที่เคยเป็นเพื่อนเก่าของเราเคยใช้รีบอร์นเป็นโปรแกรมแล้วก็เลิกไปแล้วเงียบไปเลยทักไม่ถามไม่หายไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาเรื่องนี้ค่ะโปรแกรมใหม่ๆแล้วก็มีคลิปเยอะแยะมากมายความรู้มากมายที่ทางบริษัทจัดไปให้ส่งไปให้เขาดูเพื่อทำ3 2 1ให้เขาค่ะแล้วก็คนที่เคยใช้ของเราบางตัว แล้วก็คนที่เราอะค่ะเข้าไปแอบส่องเขาอยู่เพราะเราอะกำลังทำ3 2 1อยู่ไหมคะเราก็เข้าไปดูว่าเอ๊ะใครนะที่บ่นๆจังเลยว่าอยากดูแลสุขภาพช่วงนี้ยิ่งปลายปีนะคะหลายคนค่ะกลับเริ่มได้มีโอกาสตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็รู้สึกกลัวตัวเองขึ้นมาหมอทักบ้างแล้วก็ทักถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเขาเลยก็ทำตัวเองเป็นนักแก้ปัญหาทำตัวเองเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือเขาค่ะ เราก็จะดูความคุ้มค่าที่เหมาะสมกับเขาที่สุดค่ะอย่างหนึ่งที่พี่หนูอะค่ะเลือกในการดูแลเพื่อนๆในการเข้าโปรแกรมด้วยรีบอร์หรือแม้แต่ท็อปปิ้งในหมวดของ RA พี่หนูให้ความคุ้มค่ากับเพื่อนที่ตัดสินใจไว้วางใจให้เราดูแลเสมอความคุ้มค่าที่ว่าทำอย่างไรพี่หนูจะใช้หลักที่เราอะค่ะทำอยู่ก็คือหลัก3รอทำให้เขารักเราให้ได้อย่างที่เราบอกกันนะคะก็ให้ความรู้เขาติดตามเขาอยู่เป็นเพื่อนเคียงข้างเขาหลังจากนั้นให้เขาค้นหาความประทับใจของสินค้า จนรู้สึกรักสินค้าแล้วก็เริ่มใช้ 5F นะคะในการพาเขาให้เขามีรายได้จากการที่เขาแนะนำใครบางคนเป็นเจน1เจน2เจน3ให้กับเราดูแล ทำแบบนี้ค่ะเขาก็จะอยู่กับเราแล้วก็อยู่ยาวๆกับเราได้เช่นกันเพราะ เขารักเราแล้วสินค้าเราก็ดีตอบโจทย์ เขามีรายได้เข้าอีกไม่มีใครนะคะที่ไม่อยากมีรายได้เข้าบ้านในยุคของโควิดยุคนี้ค่ะ ถัดมาค่ะพี่หนุ่มก็แค่แบบนี้นะพี่หนุ่มไม่ได้มีอะไรเทคนิคที่ซับซ้อนหรือยุ่งยากเพียงแต่พี่หนูใช้ ระบบที่ให้มาค่ะแล้วก็ใช้การทำที่สม่ำเสมอพี่หนูก็จะประมาณเนี้ยคุยกับเขาอยู่เป็นเพื่อนเขาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีไลน์บางทีเช้าเปิดมาก็จะมีไลน์บอกว่าเอาแบบนี้นะบางทีก่อนนอนเราทำงานอยู่เราก็จะเห็นมีปริ้งเข้ามาแบบนี้ค่ะว่าอยากได้แล้วเราก็มีการพาให้ไปรู้จักเพื่อนใหม่เสมอ อันนี้ก็ยังไม่พร้อมเปิดตัวแต่ก็เริ่มทานในส่วนของท็อปปิ้งพี่หนูผ่านทริปครั้งนี้ไม่ได้โฟกัสเฉพาะแค่ตัวรีบอนเซตอย่างเดียวนะคะพี่หนูใช้ท็อปปิ้งเป็นอาวุธที่เล็กๆเล็กๆแต่ว่าทำให้พี่หนูผ่านทริปได้แล้วก็โปรโมชั่นที่บริษัทมีให้ค่ะ flow ค่ะตอนนั้นนะคะพี่หนูปล่อย flow ใน1วันนะคะในวันที่เรารู้สึกลึงพลังก็โฟกัสค่ะพี่หนูใช้ทุกโปรที่โปรโมชั่นบอกของบริษัทค่ะก็24กล่องในวันเดียวกันเลย นี่ค่ะยังมีโปรอีกค่ะที่บริษัทออกมาให้ค่ะพี่หนูเล่นทุกโปรแล้วก็โปรมัทฉะก็ทุ่มเทสุดไปเฝ้าไปรออะไรก็ได้ที่ทางบริษัทบอกออกมาแล้วมันทำให้พี่หนูอะค่ะสามารถไปกับทริปผูกกับทริปได้พี่หนูทำหมด ที่สำคัญทุกขณะจิตค่ะพี่หนูใช้คำว่าโฟกัสทุกขณะจิตทุกวันต้องมีคะแนน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจอะค่ะให้กับตัวของเราเองมันรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยวันนี้มีมาแล้วเย้ can't stop มาอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความรู้สึกสร้างความบันดาลใจให้เราตัวเราเองอะแล้วก็โพสต์ออกไปรับรับรับปังปังอย่างเงี้ยค่ะคือการที่ทำแบบนี้มันทำให้เราเองเป็นบรรยากาศให้กับตัวเราเป็นบรรยากาศให้กับทีมงานแล้วก็พาเขาเดินไปพร้อมๆกันกับเราอย่างเงี้ยค่ะพี่หนูก็จะทำให้ตัวเองได้มากับโพสต์ลงกลุ่มไปบางที เฟซที่เป็นหน้าร้านของเราค่ะแล้วก็จะทุกคนก็จะรู้สึกได้ว่าเอ้ยมันมีบรรยากาศของการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ก็อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่หนูอะค่ะมาจนถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าบอกกับตัวเองว่านับถอยหลังนะตอนนี้มันเป็นช่วงที่เรามันไม่ต้องรอให้หมดเขตหรือว่าใกล้กับชั้นชิดเหมือนเราทำข้อสอบแบบต้องฉีกเครียดๆอย่างเงี้ยค่ะพี่หนูเป็นคนที่ชอบเว้นระยะทำให้เรารู้สึก มีช่วงหนึ่งของการวางแผนสบายๆเพื่อไปช่วยทีมงานเริ่มนับถอยหลังตัวเองด้วยการล้อกับโปรโมชั่นพี่หนูใช้การมัดเซ็ตค่ะ ถามว่าทุกคนจะทานรีบอนตลอดไหมก็ไม่ทุกคนจะซื้อรีบอนต่อเนื่องกันเป็นปีๆซึ่งก็มีน้อยครอบครัวแต่ว่าเพื่อนหนึ่งคนใช้บางอย่างเพื่อนอีกคนใช้บางอย่างพี่หนูใช้วิธีการรวบแต่ก่อนมัดเซ็ตมันทำให้พี่หนูรู้สึกว่า พี่หนูเจอแบบนี้ค่ะบางคนใช้โฟลค่ะบางคนใช้ เอสโฟโรซา พี่หนูก็สามารถที่จะล้อไปกับโปรโมชั่นของบริษัทได้เสมอคนที่ซื้อ Can't Stop คนนี้ได้โฟลคนนี้ได้ตัวเอสเฟอร์ไปแถมเราได้กำไรค้าปลีกด้วยแบบนี้ดีไหมคะ ถ้าใครมาถึงจุดนี้แล้ววิธีการแบบเนี้ยมาเซ็ตจับคู่แล้วก็ให้เขาเชื่อมกันเราก็ได้โปรได้เก็บคะแนนด้วยค่ะกระแสตอบรับก็ดีอยู่แล้วสำหรับโปรโมชั่นที่ทาง Legacy ออกให้ค่ะพี่หนูก็เลยเก็บเกี่ยว แล้วตลอดเส้นทางค่ะพี่หนูก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เจอปัญหาเหมือนกันว่าเฮ้ยไม่ใช่จะขายดีได้ตลอดเวลาคนชอบแซวว่าพี่หนูขายดีพี่หนูขายเก่งขายไม่เก่งค่ะขายไม่เก่งแต่ถ้าใครมาให้พี่หนูดูแลแล้วค่ะพี่หนูเชื่อว่าเป็นคนที่ดูแลเก่งแต่จะเป็นคนหนึ่งที่พยายามฟังคำของ upline แนะนำให้เรานะคะเป็นคนหนึ่งที่รักษาอุณหภูมิความฮอตรักษาอุณหภูมิความตื่นเต้นของตัวเองก็มีบ้างค่ะที่หลายครั้งที่ทักไปแล้วเพื่อนก็ไม่ตอบ ถามไปเพื่อนก็ยังไม่เอา เพื่อนยังมีเยอะอยู่เพื่อนบอกว่าช่วงนี้ไม่มีเงิน งบน้อยถ้าเจอแบบนี้แล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างค่ะตอนแรกๆพี่หนูนะคะเจอแบบนี้นะคะก็จะโอ๊ยเอาไงต่อดีสงสัยทริปเราจะไม่ผ่านแล้วมั้งทริปครั้งนี้มันคงยากแล้วมั้งแต่พี่หนูก็ย้อนกลับไปอีกหาเหตุอีกว่าทำไมพี่หนูเพราะอะไรพี่หนูจึงทำกลับมาค่ะกลับมาก็ใช้แนวคิดของที่ ในกลุ่มของเราบอกแล้วก็ตลอดเส้นทางของการทำธุรกิจค่ะ3คิดแล้วก็3เชื่อใช้ตลอดเส้นทางนะคะไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่ใช้3คิดและ3เชื่อในการทำธุรกิจ และเชื่อที่สุดค่ะเชื่อมากๆโคตรเชื่อเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะคือเชื่อโค้ชสุดหัวใจสองคนนี้จะเจอพี่หนูเอาแล้วฮัลโหลตอนเช้าฮัลโหลตอนเย็นพี่หนูเจอปัญหานี้พี่หนูจะรู้สึกว่าเฮ้ยทริปนี้พี่หนูจะไปได้ไหมทริปนี้จะไปยากไหมค่ะแต่อย่าบอกนะคะว่าเมื่อเรานะคะ เขาเรียกอะไรเราเชื่อโค้ชเรามีโค้ชไว้เป็นที่ปรึกษาโค้ชของเราค่ะเขามีประสบการณ์เขาเจอแบบเดียวกับเรามาก่อนเขาผ่านทริปท่องเที่ยวมามากกว่าเรามาก่อนอุปสรรคมีมากมายโค้ชนะคะเป็นกูรูนำทางให้กับเราทุกปัญหามีคำตอบเมื่อปรึกษาโค้ชค่ะโค้ชบอกพี่หนูว่าพาตัวเองเข้ามาค่ะพี่หนูเรามี Academy ออนไลน์เรามี The Connected เรามีตั้งหลายความรู้พี่หนูออกมาค่ะมาเป็นทั้งผู้เรียนมาเป็นทั้งผู้แชร์และพี่หนูจะรู้สึกว่าการแบ่งปันและการรับฟังบรรยากาศนะคะมันทำให้เราหล่อหลอมแล้วก็ไปต่อกับเป้าหมายค่ะกลับมาใหม่ค่ะหลังจากคุยกับโค้ช AAR กับโค้ชแล้วเราก็ออกมาทำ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 เหมือนเดิมค่ะอย่างที่บอกค่ะทำให้ถึงเป้าหมายแล้วก็มารับพลังบวกเมื่อถึงเวลาอย่างนี้ค่ะทุกๆวันอังคารพี่หนูก็จะเข้ามารับพลังบวกให้กับทีมไปด้วยกัน แล้วก็พอมาถึงจุดหนึ่งพี่หนูมักเป็นคนที่ชอบสร้างความตื่นเต้นให้กับตัวเองพี่หนูจะรู้สึกว่า5 4 3 2 1มันเป็นภาวะสัญญาณที่เราอะค่ะเข้าโค้งสุดท้ายกับตัวเราเองในเรื่องของการผ่านทริปแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองสำเร็จในจินตนาการก่อนอย่างที่บอกค่ะสุดท้ายพี่หนูก็สู่ความสำเร็จในชีวิตจริงเป็น001ของ The Connected พี่หนูไม่ได้เก่งค่ะแค่เพียงแค่พี่หนูอะค่ะทำทำทำไปถึงเป้าหมายก่อนเพื่อนๆเท่านั้นเองเราทุกคนมาทำด้วยกันนะคะเราทุกคนก็มาทักด้วยกันค่ะเรามัดเซตแล้วก็พาตัวเองเข้ามาอยู่ในรอบเรียนรู้ AAR กับโค้ชค่ะแล้วก็ใช้ความเชื่อนะคะว่าทุกคนนะคะทำได้พี่หนูรอเป็นทางการออกมาได้เลข027งวดนี้เอาไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไหมคะ พี่หนูอยากให้ทุกคนนะคะเอาไปลองดูว่าเลข027ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าการผ่านทริปครั้งนี้ของเราอะค่ะพี่หนูเคยผ่านทริปแบบเลขท้ายๆอะอย่างเช่นถ้าเขาผ่านกัน200พี่หนูก็ไป100กว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ค่อยขยับมา90กว่า60กว่าแล้วมันก็มาเลข2หลักพี่หนูอยากเป็นคนหนึ่งที่เป้าหมายต่อไปผ่านทริปนะคะในเลขตัวเดียวค่ะก็เป็นเป้าหมายที่ทำให้เราเติบโต เพื่อนๆคิดยังไงบ้างค่ะว่าในเทคนิคของการผ่านทริปของพี่หนูวันนี้ค่ะเพื่อนๆได้ประโยชน์อะไรบ้างแล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรกับการพาตัวเองค่ะไปสู่เป้าหมายผ่านทริป Rayavadee ถ้าไม่ได้ไปทริปเราก็ได้ 50,000 50,000 นี้เพื่อนๆนะคะเอาไปทำอะไรบ้างเพื่อนๆเอาไปทำเพื่อใครได้บ้างเพื่อนๆลองเขียนคำตอบตัวเองในกระดาษดูก็ได้นะคะหรือจะพิมพ์มาแบ่งปันกันในห้องนี้ก็ได้ค่ะ มาถึงตอนนี้ค่ะเรานับรวมวันนี้เราเหลือเวลาอีกกี่วันคะ49วัน49วันถ้าใครที่ยังเหลือคะแนนอีก20คะแนนที่ต้องเก็บ เราก็แค่ทำวันละประมาณ 0.5 ค่ะ ถ้าเรามีเพื่อนๆที่ทานท็อปปิ้งของเราอยู่แล้วท็อปปิ้งของเราก็คือ 0.5 แต่ถ้าเรามีเพื่อนที่ทานมินิเดิมเคยทานมินิปัจจุบันมันไม่มินิแล้วเราก็เอามามัดเสร็จเอามาจับคู่รวมกัน ถ้าใครที่ยังเหลือ30คะแนนก็ไม่ต้องถอดใจค่ะเรายังมีโอกาสค่ะสร้างบรรยากาศตัวเองปลุกตัวเองขึ้นมาค่ะแล้วก็พี่หนูลองคิดดูว่าเอ๊ะถ้าทำวันละ 0.75 เพื่อนๆนะคะก็ผ่านทริปได้หรือว่าถ้ามันเป็น1คะแนน rebound ได้ยังไงเพื่อนๆก็ได้ไป49วันนะคะเพื่อนๆนะคะสู้ให้สุดค่ะโฟกัสที่เป้าหมายค่ะแล้วก็หาเหตุผลของตัวเองให้ได้ว่าทำไมจึงต้องมีเรา แล้วก็ คนที่จะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่หนูค่ะถามว่าทำไมพี่หนูถึงต้องรีบผ่านวันสุดท้ายก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เราอยากเป็นแบบอย่างค่ะและเราก็อยากขยายฝันและเราก็อยากจะจับมือกันนะคะกับน้องค่ะพาไปด้วยกันนะคะทริปนี้นะคะต้องมีคุณเบญจพัฒน์ไปด้วยกับพี่หนูนะคะ แล้วก็ขอกำลังใจกด888นะคะกดหัวใจนะคะให้กับน้องเบนนะคะเธอต้องทำได้แน่นอนค่ะสุดท้ายแบบอย่างที่พี่หนูนะคะได้มาแล้วก็รู้สึกว่าตลอดเส้นทางนะคะพี่หนูมักจะหันไปแล้วก็มองแล้วก็ เขาเรียกว่าโรโมเดลของเราอะค่ะฟังคำหนึ่งที่คุณนุกนะคะให้เราในงานที่ผ่านมาคุณนุกบอกว่าถ้าอยากสำเร็จ คุณต้องอย่าลืมเป้าหมายของตัวเองคำนี้ทรงพลังมากสั้นๆและขอให้ทุกคนนะคะกลับไปนะคะตั้งเป้าหมายของตัวเองและก็โฟกัสให้สุด ขอใช้คำว่าที่ upline เราชอบพูดว่าเหยียบให้มิดตีนนะคะแล้วเพื่อนๆนะคะไปที่ทริป Rayavadee ด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ